เดี๋ยวเรามาสัชฌายะอิทัปปัจจยตาและปฏิจจสมุปบาทกัน อิทะ ภิกขเว อริยสาวโก ปฏิจจสมุปปาทัญเยวะ สาธุกัง โยนิโส มนสิกโรติ ภิกขุทั้งหลาย อริยสาวกในธรรมวินัยนี้ ย่อมกระทำไว้ในใจโดยแยบคายเป็นอย่างดี ซึ่งปฏิจจสมุปบาทนั่นเทียว ดังนี้ว่า อิมัสสมิงสติ อิทังโหติ เมื่อสิ่งนี้มี สิ่งนี้ย่อมมี อิมัสสุปาทา อิทัง อุปัชชติ เพราะความเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้ สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น อิมัสสมิงอสติ อิทังนโหติ เมื่อสิ่งนี้ไม่มี สิ่งนี้ย่อมไม่มี อิมัสสะนิโรธา อิทัง นิรุชฌติ เพราะความดับไปแห่งสิ่งนี้ สิ่งนี้จึงดับไป ทิทัง ได้แก่สิ่งเหล่านี้คือ อวิชชาปัจจยาสังขารา เพราะมีอวิชชาเป็นปัจจัย จึงมีสังขารทั้งหลาย
สังขารปัจจยา
วิญญาณัง เพราะมีสังขารเป็นปัจจัย จึงมีวิญญาณ วิญญาณปัจจยา นามรูปัง เพราะมีวิญญาณเป็นปัจจัย จึงมีนามรูป นามรูปปัจจยา สลายตนัง เพราะมีนามรูปเป็นปัจจัย จึงมีสลายตนะ สลายตนะปัจจยา ผัสโส เพราะมีสลายตนะเป็นปัจจัย จึงมีผัสสะ ผัสสะปัจจยา เวทนา เพราะมีผัสสะเป็นปัจจัย จึงมีเวทนา
เวทนาปัจจยา
ตัณหา เพราะมีเวทนาเป็นปัจจัย จึงมีตัณหา ตัณหาปัจจยา อุปาทานัง เพราะมีตัณหาเป็นปัจจัย จึงมีอุปาทาน อุปาทานปัจจยา ภะโบ เพราะมีอุปาทานเป็นปัจจัย จึงมีภพ
ภวปัจจยา
ชาติ เพราะมีภพเป็นปัจจัย จึงมีชาติ ชาติปัจจยา ชรามรณัง โสกปริเทวะ ทุกขโทมนัส สุปายาสา สัมภวันติ
เพราะมีชาติเป็นปัจจัย ชรา มรณะ โสกะปริเทวะ ทุกขโทมนัส
อุปายาสาทั้งหลาย จึงเกิดขึ้นครบถ้วน เอวะเมตัสสะ เกวะลัสสะ ทุกขกันทัสสะ สมุทโยโหติ ความเกิดขึ้นพร้อมแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ อวิชชายะตเววะ อาเสสวิราคะนิโรธา สังขาระนิโรโธ เพราะความจางคลายดับไปโดยไม่เหลือ แห่งอวิชชานั้นนั่นเทียว จึงมีความดับแห่งสังขาร สังขาระนิโรธา วิญญาณนิโรโธ เพราะมีความดับแห่งสังขาร จึงมีความดับแห่งวิญญาณ วิญญาณนิโรธา นามรูปนิโรโธ
เพราะมีความดับแห่งวิญญาณ จึงมีความดับแห่ง
นามรูป นามรูปนิโรธา สลายตนะนิโรโธ เพราะมีความดับแห่งนามรูป จึงมีความดับแห่งสลายตนะ สลายตนะนิโรธา ผัสสะนิโรโธ เพราะมีความดับแห่งสลายตนะ จึงมีความดับแห่งผัสสะ ผัสสะนิโรธา เวทนานิโรโธ เพราะมีความดับแห่งผัสสะ จึงมีความดับแห่งเวทนา เวทนานิโรธา ตัณหานิโรโธ เพราะมีความดับแห่งเวทนา จึงมีความดับแห่งตัณหา ตัณหานิโรธา อุปาทานะนิโรโธ เพราะมีความดับแห่งตัณหา จึงมีความดับแห่งอุปาทาน อุปาทานะนิโรธา ภาวะนิโรโธ เพราะมีความดับแห่งอุปาทาน จึงมีความดับแห่งภพ ภาวะนิโรธา ชาตินิโรโธ
เพราะมีความดับแห่งภพ จึงมีความดับแห่งชาติ
ชาตินิโรธา ชรามรณัง โสกะปริเทวะ ทุกขโทมนัส สุปายาสา รุชันติ เพราะมีความดับแห่งชาตินั่นแล ชรา มรณะ โสกะปริเทวะ ทุกขโทมนัส อุปายาสาทั้งหลาย จึงดับสิ้น เอวะเมตัสสะ เกวะลัสสะ ทุกขขันธัสสะ นิโรโธโหติติ ความดับลงแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ ดังนี้ สาธุ วันนี้ลมดีน่านั่งสมาธิ เดี๋ยวนั่งสมาธิกันหน่อยเนาะ ให้มีฉันทะความพอใจในการอยู่กับลมหายใจ เนี่ยเรารู้สึกมีความสุขที่จะอยู่กับลม ลมหายใจที่ไหลเข้าไหลออก พยายามให้จิตของเรารู้อยู่กับลมหายใจ ปล่อยลมหายใจเป็นธรรมชาติ หายใจตามปกติ หายใจเข้ายาวให้รู้ ออกยาวให้รู้ เข้าสั้นให้รู้ ออกสั้นให้รู้ อันนี้เป็นบุญกิริยาที่สำเร็จด้วยการภาวนา เป็นบุญกิริยาที่มีอานิสงส์มาก ดุจห้วงน้ำในมหาสมุทร ลมหายใจเป็นธรรมชาติ เป็นธาตุตามธรรมชาติที่ไม่รู้เรื่องอะไร วิญญาณมาปฏิทิตัง มาตั้งในลมหายใจ มีการรับรู้ขึ้น รู้สึกถึงลมว่ากำลัง ไหลเข้าไหลออกเป็นลมหายใจ แต่วิญญาณนั้น มีการเกิดขึ้น และมีการดับไปเป็นธรรมดา ดังนั้นจิตที่รู้ลมหายใจ ก็จะ จางคลายและดับไป แต่เนื่องจากจิตเป็นธรรมชาติที่เปลี่ยนแปลงได้รวดเร็วที่พระองค์บอกว่าเป็นละหุปริวัตตัง ขณะที่มันเปลี่ยนแปลง ดับไป เราจึงสังเกตยาก ไปรู้อีกทีเมื่อมันคิดไป ไปรู้กับอารมณ์อื่น เมื่อมันไปรู้กับอารมณ์อื่น ก็ให้พยายาม ละ จิตที่ไปตั้งในอารมณ์นั้น เอากลับมาตั้งที่ลมหายใจเหมือนเดิม เอามาตั้งที่ลมก็คือเอามารู้ลมเหมือนเดิมนั่นเอง ที่ตั้งของวิญญาณมีสี่ รูปเป็นที่ตั้งของวิญญาณ ลมเป็นหนึ่งในรูป คือดินน้ำไฟลม เวทนาเป็นที่ตั้งของวิญญาณมีสามอาการคือสุขบ้างทุกข์บ้าง เฉยๆบ้าง สัญญาเป็นที่ตั้งของวิญญาณ คือความจำได้หมายรู้ สังขารเป็นที่ตั้งของวิญญาณคือความปรุงแต่ง พระองค์ให้มีสติสัมโพชฌงค์ไม่ลืมหลงในลมหายใจ ถ้าจิตเกิดดับไปรับรู้อารมณ์อื่นให้รีบละรีบทิ้งแล้วกลับมารู้ลมให้ไวที่สุด ทุกครั้งที่เราไปคิดไปนึกเรื่องใด ภพใหม่เกิด หรือกรรมได้เกิดขึ้นมีกรรมขึ้นมาแล้วมีภพขึ้นมาแล้วมีที่ตั้งอาศัยของวิญญาณ เมื่อวิญญาณมีที่ตั้งวิญญาณจะเจริญงอกงามไปบูรณ์ จะรู้สึกว่าเราอยากจะรู้อารมณ์นั้นต่อไป ก็ให้พยายามละพยายามทิ้ง กลับมาพอใจอยู่กับลมหายใจเข้าลมหายใจออก ความเพลินใดความเพลินนั้นคืออุปทาน อุปทานคือฉันทราคะ ความพอใจความกำหนัด ฉันทราคะคือสังโยชน์ เครื่องผูก เครื่องร้อยรัด เครื่องผูกสัตว์ให้ยึดติดอยู่กับธาตุนั้นๆ เดี๋ยวพวกเราก็ออกจากสมาธิกันมา